ขออนุญาตเริ่มด้วยความทุกข์ก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าผู้มาที่นี่คงจะเป็นผู้ที่แสวงหาความหลุดพ้นจากความทุกข์ แต่ว่าเราจะแสวงหาความหลุดพ้นจากความทุกข์เราต้อง เรียนรู้จากความทุกข์ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมีภาพความทุกข์ให้ทุกท่านได้ดูนะครับ ขอให้มีความสุขบนความทุกข์นะครับ เราเล่นนะฮะผมอยากเห็นบรรยากาศผ่อนคลายหน่อยนะครับ รู้สึกว่า เกรงเลย เดี๋ยวจะมีภาพภัยพิบัติ ที่เกิดขึ้นนะครับ เพื่อเป็นการ ให้ตื่นตระหนก และก็ตื่นตัวและก็ตื่นรู้นะครับ กับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ว่าการจะพัฒนาไปถึงสิ่งนั้นได้นะครับ ผมเชื่อว่าต้องใช้กระบวนคิดกันพอสมควร โดยเฉพาะสิ่งที่เรียกว่า ยุค โลภาภิวัตน์นะครับ สิ่งที่มนุษย์กำลังทำเป็นมนุษยภัย เป็นภัยที่เกิดจากการกระทำของมนุษย์นั้น จะทำให้เกิดอะไรขึ้นบ้าง เรามาชมภาพเหตุการณ์เหล่านั้นที่เกิดขึ้นในอดีต และก็อาจจะกำลังจะเกิดขึ้นต่อไปในอนาคตนะครับ ไปชมกันเลยครับ
ในวันหลังคริสต์มาสปี สองพันสี่ โลกซวนเซไปกับหนึ่งในภัยธรรมชาติที่รุนแรงที่สุด สึนามิครั้งใหญ่ แล้วสาเหตุของการทำลายล้างล่ะ แผ่นดินไหวที่ทรงพลังที่สุดบนโลก Megathrust Earthquake ลึกลงไปในมหาสมุทรอินเดีย มันฆ่าชีวิตมนุษย์ไปกว่า สองแสน คน
ก็มาตรงแคลิฟอร์เนียครับ นะฮะเพราะฉะนั้นตรงแคลิฟอร์เนียเนี่ยมันจะเกิดช่องว่าง แล้วอยู่ๆแผ่นดินทั้งรัฐ ก็จะจมลงไป
Earthquakes, wildfires, storms, and floods, more frequent and more destructive.
มันต้องพยายามปรับตัวของมัน
ครับ
Such disasters have happened before.
จากนอร์เวย์ไปยังชิลี มีมากขึ้นเรื่อยๆเพราะโลกกำลังเย็นขึ้น
Cooler than it is today, when much of the world was covered.
Well, three suction vortices. That's like three.
แต่ในที่สุดเนี่ยมันจะต้องเกิดแผ่นดินใหม่ขึ้นมา เราเตรียมตัวกันไม่ทันเลยกรณีนี้
กินเวลาน้อยกว่า หก วินาที ซึ่งเป็นช่วงวินาทีที่น่าหวาดกลัวมาก
เราทำให้มันเร่งเร็วขึ้นเร่งตัวขึ้น
นี่ก็เป็นภาพเหตุการณ์ตอนที่คลื่นสึนามิพัดถล่มหมู่บ้านชาวประมงดีชาโต้ชายฝั่งมหาสมุทรแปซิฟิกนะครับซึ่งก็ถูกคลื่นยักษ์พัดถล่มถึงสามระลอก
ด้วยมวลมหาศาลของน้ำทะเลที่เข้าปะทะชายฝั่ง
Researchers predict that temperatures will increase about two to ten degrees Fahrenheit by the
เราจะสร้างเมืองในอวกาศ
นี่หมายถึงเป็นสถานีอวกาศใหญ่ๆ
เป็นสถานีอวกาศใหญ่ๆเลยนะครับ
Weather patterns could change, making hurricanes more frequent.
อาจจะต้องมาอยู่นอกโลกกันสักพักอันนี้พูดจริงหรือพูดเล่นนะ
ภัยพิบัติที่เคยเกิดขึ้นบนโลกจะกลายเป็นหายนะเพราะพิพากษาโลกในปีคริสตศักราช สองพันสิบสอง และในประเทศไทยของเราก็พบว่า ยี่สิบ ปีที่ผ่านมานั้น
พิภพจะกลืนกินผลลัพธ์ของการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ และเริ่มใหม่อีกครั้ง ไฟ ดิน น้ำ ลม ก็สามารถกวาดล้าง และสร้างโศกนาฏกรรมในยามตื่น เมื่อพิภพปราชัยให้กับพลังร้ายแรง
ก็นี่คือเหตุผลนะครับที่เราต้องมาจัดการเสวนาในชั้นที่สี่นะครับ เผื่อถ้าเกิดอะไรขึ้นเรายังว่ายน้ำหนีกันทัน หมายว่าคือเอาเป็นว่าอย่างนี้นะครับความทุกข์เนี่ยมันก็เป็นธรรมดานะครับแต่ว่า มันก็ถ้าเราพยายามที่จะทำความเข้าใจสักหน่อยแล้วก็ หาเหตุปัจจัยบางอย่างช่วยชะลอ แล้วก็ยับยั้งได้บ้างนะครับวันนี้ก็เลยจะใช้กระบวนการเสวนาแบบอริยสัจสี่นะครับก็เริ่มจากทุกข์แล้วก็มาถามถึงสาเหตุ แล้วก็จะไปสู่เป้าหมายแล้วก็กระบวนการวิธีการจะให้น้ำหนักเยอะหน่อยนะครับคือมรรคมรรควิธี นะครับในการที่เราจะสามารถที่จะทำให้เราพ้นจาก ภัยพิบัติต่างๆได้เมื่อสักครู่ทุกท่านคงจะเห็นความทุกข์ร่วมกันแล้วนะครับ ซึ่งจริงแล้ว มันก็เป็นสิ่งที่รับรู้มานานพอสมควรแล้วมีหนังมีภาพยนตร์หลายต่อหลายเรื่องก็ ย้ำแล้วก็ซ้ำเติมให้เราได้เห็นอยู่แล้วนะครับว่ามันจะต้องเกิดขึ้นผมอยากจะกราบนมัสการถามพระอาจารย์ก่อนนะครับว่า ใน พุทธธรรมนายหรือพุทธพยากรณ์ นะครับมีการพูดถึงภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้น อยู่พอสมควรนะครับ อย่างพระสุตตันตปิฎกเล่มที่สิบห้าก็มีเหมือนกันแล้วก็อีกหลายๆหลายๆเล่มนะครับก็มีหลายตอนเหมือนกันอยากให้พระอาจารย์ได้สะท้อนภาพแล้วก็จะตามด้วยพระท่าน อาจารย์อัดองค์นะครับเรียกจนท่านจะเป็นพระ <laughs> อาจารย์อัดองค์นะได้ได้ นำหลักวิทยาศาสตร์มาประกอบให้เราได้เห็นว่าสิ่งที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้แสดงธรรมไว้เมื่อ สองพัน ห้าร้อยหกร้อย ปีก่อนเนี่ยกับวิทยาศาสตร์ปัจจุบันที่เราได้เห็นเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นกราบนิมนต์พระอาจารย์ก่อนครับ
เจริญพรญาติโยมทุกคน ก็ในเรื่องเกี่ยวกับ ภัยพิบัติต่างๆของโลกนี้ถ้าเราดูในพุทธวจนะ นะ ที่เป็นพุทธวจนะแท้ๆไม่ได้ถูกปรุงแต่งขึ้นโดยบุคคลใด ก็จะมีตรัสไว้ พอสมควรเหมือนกันนะ อย่างพระสูตรหนึ่งที่ <coughs> พระองค์ตรัส เกี่ยวกับเรื่องการที่ผู้ปกครองไม่มีธรรมนะ ราชยุทธทั้งหลายพวกมหามาตย์ก็จะไม่มีธรรม นะพวกข้าราชการ ก็จะไม่มีธรรมพวกพ่อค้า ก็จะไม่มีธรรมไล่มาจนถึง ชาวนาชาวไร่นะประชาชนทั้งหลายก็จะไม่มีธรรมะด้วยนะ เมื่อทุกคนต่างไม่มีธรรมะแล้วนะ การผิดศีลธรรมต่างๆก็จะมี อย่างกว้างขวางมากขึ้นเรื่อยๆนะ จะส่งผลกระทบ ไปทำให้ ฤดูกาลต่างๆนะมัน ไม่สม่ำเสมอนะเกิดการแปรปรวน เกิดการ โคจรของดวงดาวต่างๆเนี่ยผิดระบบไป นะ ทำให้มีผลกระทบต่อโลกนะ เมื่อ มีผลกระทบต่อโลกด้วยการที่ ฝนตกไม่สม่ำเสมอฤดูแปรปรวน พระตถาคตก็บอกว่าจะเป็นเหตุให้ พืชพันธุ์ ธัญญาหารต่างๆเนี่ยนะพืชพันธุ์ไม้ต่างๆบนโลก ก็จะทำให้มีผลสุกแก่ไม่สม่ำเสมอ มนุษย์ก็จะกินอาหารที่ ไม่สมบูรณ์บริบูรณ์นะจะเป็นเหตุของ การทุพพลภาพและอายุสั้นของมนุษย์ นะในพระสูตรนี้ก็จะสรุปลงมาที่ <coughs> มนุษย์ต่อไปจะมี อายุสั้นลงนะและมีการความทุพพลภาพมากขึ้นมากขึ้นนะ ซึ่งอันนี้ก็จะ สอดรับกับพระสูตรที่พระองค์บอกว่าปัจจุบันเนี่ย เราอยู่ในยุคที่มนุษย์เนี่ย อายุประมาณร้อยปี ซึ่งเดิมเนี่ย พระองค์บอกว่ามนุษย์เคยอายุ ยืนยาวถึง แปดหมื่น ปีนะ แล้วก็ทำผิดศีลธรรมมนุษย์ก็อายุลดลงมาเรื่อยๆ จนกระทั่ง <coughs> ถึงยุคมนุษย์อายุร้อยปีพระพุทธเจ้าเราก็มาเกิดมาตรัสรู้ และจากนั้นเนี่ยพระองค์บอกว่ามนุษย์เนี่ยจะมีอายุลดลงไปเรื่อยๆกระทั่งถึงสิบปีนะ จะเกิดสันถัตตลกัปการฆ่ากันตายตลอดเจ็ดวัน นะ เครื่องสังเกตของสัน สันถัตตลกัปก็คือ ผู้หญิงอายุห้าปีจะมีบุตร นะ กุลเชษฐาปจายนธรรมความเคารพกันตามฐานะอ่อนน้อมสูงต่ำจะไม่มี นะ กุศลทั้งหลายเนี่ยจะหมดไปจากโลกอกุศลเนี่ยจะเฟื่องฟูอย่างถึงขีดสุด นะ ทุกคนจะมีอาวุธในมือกันหมดนะไม่มีความไว้เนื้อเชื่อใจกัน มนุษย์จะกินอาหารประเภทหญ้านะ อาหารที่เป็นเนยใสในข้นน้ำมันน้ำผึ้งน้ำอ้อยอาหารปราณีตต่างๆเหล่านี้จะหาไม่เจอ นะ มนุษย์เรามากินหญ้าแทนนะ พระเจ้าบอกว่า <coughs> จะเกินจะเกิดการสมสู่สัมสอนนะสมเพศเหมือนแพะแกะไก่สุกรช้างโคมาลานะ คำว่าพ่อแม่พี่น้องหลวงป้าน้าอาครูอาจารย์ไม่มี นะ ความเคารพกันไม่มี และจากนั้นเนี่ยจะเกิด การฆ่ากันตายตลอดเจ็ดวัน นะ เรียกสันตัตตลกัป <coughs> ทุกคนจะฆ่ากันราวกับเนื้อกับปลา จะมีคนกลุ่มหนึ่ง ซึ่งไม่เข้ารวมไม่เข้าร่วมวงสันตตลกัปนี้เข้าไปหลบซ่อนตัวอยู่ในป่า นะ เมื่อไปหลบซ่อนตัวอยู่ในป่าจากนั้นเนี่ยเขาฆ่ากันเกือบหมดทั้งโลกแล้ว <coughs> ก็ออกมานะเพื่อที่จะ ฟื้นฟูศีลธรรมใหม่เริ่มเห็นความสำคัญของศีลธรรมแล้ว และเมื่อฟื้นฟูศีลธรรมขึ้นมาเรื่อยๆมนุษย์ก็จะมีอายุยืนขึ้นยืนขึ้นยืนขึ้น จนกระทั่งถึง แปดหมื่น ปีครั้งหนึ่ง พระพุทธเจ้านามว่าเมตเตยะจะมาตรัสรู้ในช่วงนั้นนะ ทีนี้ระยะของปีเนี่ยพระเจ้าไม่ได้ตรัสเอาไว้ท่านบอกเป็นยุคของมนุษย์อายุเท่านี้เท่านี้เท่านี้นะ จากที่พระเจ้าบอกว่ายุคมนุษย์อายุร้อยปีที่พระตถาคตมาเกิดนะ บัดนี้ก็ผ่านมา สองพันห้าร้อย กว่าปีเราก็ยังพอเจอมนุษย์อายุร้อยปีอยู่บ้างนะ แต่มันก็ผ่านมาต้อง สองพัน กว่าปีแล้วทีนี้เลยไม่มีใครทราบว่าอีกกี่ปีเนี่ยจะลงไปเหลือมนุษย์อายุสิบปีแล้วอีกกี่ปีจะตีขึ้นไปอีกถึง แปดหมื่น ปีอีกครั้งหนึ่งนะตรงนี้ก็ยังเป็นที่ข้องใจกันอยู่
แต่มันเป็น